โอ้ยเมื่อคืนมานอนดูกันซ้อมใหญ่นะฮะพ่อไก่ร้องไห้ปลื้มปิติความสามารถเนาะของเด็กๆที่พัฒนาโอ้โหกรของลีโอนะฮะสี่แกมสุดมันตอนลีโอเล่นกับพญาเซิงนั่นแหมเสียงเพิ่นวายวายวายแต่ละคนนะบอกเลยว่าพัฒนาขึ้นคุณพ่อไก่เราปลื้มน้ำตาคออุ้ยลูกเราต้องมาฟาดฟันกันจริงแล้วนะต่อไปนี้นับจากวันนี้ที่จะดึงศักยภาพของแต่ละกลุ่มนะคะออกมาเนาะโต้โชว์กันเพื่อตัวของเขาเองนะอันนี้บอกเลยนะมันเป็นไอเดียที่ดีความเข้มข้น นะเออหลายๆคนอย่าไปคิดไปมองว่าเขาแข่งขันกันนะคะการแข่งขันมันมีการลุ้นนะคะมัน มันสร้างการกระตุ้นกระตือรือร้นแล้วอยากพัฒนาตัวเองแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นก็คืองานนะการลูกๆพัฒนาตัวเองได้ก็ดีแก่ตัวเขาพ่อก็ปลื้มเนาะชนิดที่ว่าน้ำตาคอปลื้มปิติความสามารถของเขาที่เห็นการฝึกเมื่อวานนะคะแล้วโชว์คุณลูกอาจจะมีเกี่ยวกับลูกๆด้วยเนาะมาลุ้นกันเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้อืมถึงจะยุ่งวุ่นนะคะอยู่พัทยาเอ่อกับเด็กๆรอบดึกค่อยกลับมานอนเบิ่งจนหลับเมื่อคืนนี้ตีนึงเลยแหมอยู่บนที่นอนนะ <laughs> โอ้ยมวนกันแม่เอ๋ยเป็นกำลังใจกันเด้อหักกันแพงกันอย่าฟาดฟันกันแห่งเห็นอยู่เนาะพ่อไก่โพสต์ ว่าโอ้ยคนที่รักเรา เป็นอย่างจังมาฟาดฟันกันเนาะนะคะหันมาหักกันเด้อทุกคนก็เห็นอยู่เนาะยายจ๋าก็ดูอยู่โอ้ยอืมจริงอยู่เนาะมันมีบ้างแหละถึงความไม่เข้าใจแต่ให้นึกถึงหัวใจคนที่เฮาฮักก็คือพ่อไก่นะคะอืมพ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันได้เด้อทางสองฝ่ายนะสงสารความรู้สึกแหม อ่าทั้ง เอฟ ซี ที่รักทั้งสองสนับสนุนมาตลอดเนาะไม่ว่า อ่าสาวคิมหรือ อ่ากี้นะคะธรรมดาแหละเรื่องของลูกของ อ่าเบากล้องนะคะของแม่น้องเนาะทั้งสองคนมันก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแต่คนที่จะรู้สึกทุกข์ใจและห่วงที่สุดก็คือ คน ผู้นำนะคนกลางก็คือผู้ใหญ่บ้านเฮาเด้อให้คิดพินิจพิจารณาเป็นห่วงกันทุกคนดีจ้าตามทั้งคู่หักกันทั้งคู่เอาอย่าฟาดกันเถอะว่าเฮาสองคนนะนะฮ่อบอกเลยเจ็บปวดมันบ่ได้หนุกโดเอาแท้ๆสำหรับยายจ๋ามองรักทุกคนนะฮะสำหรับกลุ่มที่เรามาสนับสนุนพ่อไก่กันเนาะแล้วก็ เป็นพลังกำลังใจให้กับลูกไก่ก็คือทีมโตเกียวกันทุกคนมันอาจจะมีมุมมองเห็นต่างกันบ้างเออก็มองข้ามกันได้เด้อสิได้หักกันโดนๆแหม อืมเห็นแล้วโห แป๊บเหมือนกันร้อยหนึ่งวันพันเหตุการณ์อืมหัวใจพ่อไก่เฮาสิเข้มแข็งขนาดไหน เนาะ